ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ เคล็ดลับจัดผลไม้ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอการงาน การเงิน โชคลาภ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ในทุกๆพิธีการไหว้สักการะ ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของไหว้สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือผลไม้ วันนี้เราจึงมีวิธีการจัดชุดผลไม้ เพื่อนำไปไหว้ขอพรในเรื่องสุขภาพ การงาน การเงิน ความรัก ในฉบับของชินแสเป็นหนึ่งมาฝากค่ะ จะต้องใช้ผลไม้ชนิดใดบ้าง และต้องจัดอย่างไร ไปดูกันนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ 1. กล้วยหอม1หวี ถวายกล้วยหอม1หวี รองไว้ด้านล่างสุด แล้วจึงนำผลไม้อื่นๆวางด้านบน โดยเชื่อว่ากล้วยหอมเปรียบเสมือนมือแห่งการขอพร อ้อนวอนให้สมปรารถนาค่ะ 2. แก้วมังกร ขอเรื่องการงาน หากจะขอในเรื่องของการงาน ต้องมีแก้วมังกร ที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ ช่วยเสริมบารมี และความมั่งคั่ง โดยใช้จำนวน 3 5 8 หรือ 9 ลูก 3. ทับทิม ขอเรื่องการเงิน เชื่อว่าการถวายทับทิมจะช่วยนำพาเงินทอง และความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ โดยใช้จำนวน 3 5 8 หรือ 9 ลูก 4. มะพร้าว ขอเรื่องสุขภาพ มะพร้าวเป็นผลไม้ที่สื่อความบริสุทธิ์ การมีสุขภาพไม่เจ็บไข้ได้ป่วย โดยใช้มะพร้าว1ลูก 5. แอปเปิล ขอเรื่องความรัก เชื่อว่าแอปเปิลนั้นคือสัญลักษณ์ของความปิติยินดี ช่วยให้รักยืนยาว ความสัมพันธ์ของครอบครัวดี โดยใช้จำนวน 3 5 8 หรือ 9 ลูก 6. ส้มและส้มโอ ขอเรื่องโชคลาภ ส้มเป็นผลไม้มงคล เรื่องการเงิน การได้โชค ได้ลาภ เมื่อจับคู่กับส้มโอ เปรียบเสมือนทรัพย์ก้อนใหญ่ จะส่งเสริมพลังเรื่องการเงินเป็นอย่างดี มีคนคอยช่วยเหลือ ไม่ติดขัดเรื่องเงิน โดยใช้ส้มจำนวน 3 ลูก และส้มโอ 1 ลูก 7. สับปะรด ขอเรื่องบริวาร การถวายสับปะรด เชื่อว่าจะเป็นการรวมบริวารเข้าด้วยกัน มีคนเคารพนับถือ คนรอบข้างช่วยสนับสนุน โดยใช้จำนวน 1 ลูก ค่ะ เรารู้เคล็ดลับ การจัดผลไม้ ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอการงาน การเงิน โชคลาภแล้ว และต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องผลไม้ต้องห้ามที่ไม่ควรนำมาไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันค่ะ เรามาฟังกันว่าจะมีผลไม้อะไรบ้างที่ไม่ควรนำมาไหว้ แต่ไม่ได้หมายความว่ากินไม่ได้ แต่หมายถึงการนำไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชื่อของผลไม้อาจจะมีความหมายที่พ้องกับความหมายที่ไม่เป็นสิริมงคลค่ะ มาฟังกันเลยค่ะ 1. ละมุด ทำอะไรแล้วมักไม่โดดเด่น เหมือนมุดมุดปิดซ่อนอยู่ 2. พุทรา ทำอะไรแล้วจะดีแค่ช่วงแรก จะซาซาช่วงหลัง 3. กระท้อน ทำอะไรแล้วสิ่งที่ดีๆที่ต้องการเผยแพร่ออกไป กลับสะท้อนมายังจุดเดิม 4. ลางสาด เป็นผลไม้ที่มียาง ทำอะไรแล้วมักจะมีเรื่องยุ่งยาก วุ่นวาย 5. มังคุด ทำอะไรแล้วออกมาไม่ดีเท่าที่ควร 6. ลูกจาก สื่อถึงความไม่ยั่งยืน เหมือนการลาจาก 7. ลูกท้อ ท้อแท้หมดกำลังใจง่าย 8. มะเฟือง ทำอะไรแล้วมักจะฝืดเคือง 9. มะไฟ ทำอะไรแล้วต้องรีบเร่ง เหมือนมีไฟลนตลอดเวลา 10. ระกำ ไม่ประสบความสำเร็จ 11. มะตูม ทำอะไรแล้วไม่เจริญก้าวหน้า ไปได้ไม่ไกลเท่าที่ควร ทางที่ดีควรไหว้ด้วยของไหว้เจ้าที่ที่เราแนะนำไปข้างต้นนี้จะดีที่สุดค่ะ ผลไม้มงคลไหว้เจ้าที่ การเตรียมผลไม้มงคลไหว้เจ้าที่กลางบ้าน มีอะไรบ้าง หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเหมือนกันไหม คำตอบคือใช้ผลไม้มงคล9อย่างได้เหมือนกัน โดยสิ่งของที่ต้องเตรียมมีดังนี้ ธูป5ดอก เทียน1คู่ น้ำ1แก้ว ดอกดาวเรือง หรือพวงมาลัย ผลไม้มงคล ผลไม้แก้บน วิธีไหว้เจ้าที่กลางบ้าน ให้นำของไหว้ทั้งหมดวางไว้บนผ้าขาวบาง ส่วนตัวผู้ไหว้นั้นให้หันหน้าเข้าบ้าน หันหลังให้กับประตูบ้าน จุดธูปเทียน พร้อมกล่าวขอขมา ข้าแต่เจ้าที่เจ้าทาง วันนี้วันดีของข้าพเจ้า รวมทั้งบอกบ้านเลขที่ตัวเอง บ้านหลังนี้เป็นบ้านของใคร บอกชื่อนามสกุล เราจะทำการขอขมากรรมแก่ท่าน หากมีสิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้ผิดพลาด ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งที่รู้และไม่รู้ก็ดี ขอท่านเมตตาและอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า และโปรดช่วยให้ข้าพเจ้าอยู่ที่บ้านเลขที่หลังนี้อย่างมีความสุข ราบรื่น เงินทองไหลมาเทมา จากนั้นให้ปักธูป รอจนธูปดับจนหมด แล้วค่อยทำการขอพร กล่าวคำลาของไหว้ และกล่าวขอนำผลไม้ไปทาน เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและคนในครอบครัว ผู้ไหว้ควรไหว้ 3 เดือนครั้ง หรือ 6 เดือนครั้ง ของไหว้ศาลพระภูมิมีอะไรบ้าง สำหรับการไหว้เจ้าที่ศาลพระภูมิ นอกจากผลไม้มงคลแล้ว ก็จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ หรือ ของอย่างอื่นด้วย ซึ่งของไหว้ศาลพระภูมิมีอะไรบ้างนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ ธูปบูชาจำนวน5ดอก เทียนและดอกไม้สด พวงมาลัยสด น้ำเปล่า อาหารคาวหวาน ของหวานควรมีขนม น้ำดอกไม้ รู้กันไปแล้วค่ะว่า ของไหว้ศาลพระภูมิมีอะไรบ้าง เมื่อเตรียมครบแล้ว คราวนี้เราก็ไปไหว้ศาลพระภูมิได้เลยค่ะ ทุกๆบ้านน่าจะมีเจ้าที่เจ้าทางประจำบ้านอยู่แล้ว ซึ่งควรเปลี่ยนทำความสะอาดทุกเช้า ไม่ว่าจะเป็นผลไม้มงคล น้ำเปล่า อาหารคาวหวาน ดอกไม้สด ควรเปลี่ยนทุกวัน หากไม่ต้องการจุดธูป สามารถใช้เป็นเชิงเทียนไฟฟ้าแทนได้ เพื่อลดปริมาณควันจากธูป การไหว้ศาลพระภูมิก็เช่นกันค่ะ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ